สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนัง The Wolverine เรื่องราวของนักฆ่าผู้ไม่ตายปลีกวิเวกในป่า จนมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยได้หวนคืนสังเวียนอีกครั้งครับ ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง โลแกนพระเอกของเรื่อง เขาถูกคุมขังอยู่ในค่ายกักกันของญี่ปุ่นที่เมืองนางาซากิ เมื่อเครื่องบินรบของสหรัฐทิ้งระเบิดปรมาณูลงใกล้เขตฐานทัพ นายทหารยาชิดะตัดสินใจปล่อยเชลยทั้งหมดเป็นอิสระ รวมทั้งโลแกนที่ถูกจองจำในบ่อน้ำลึก โลแกนเนี่ยเป็นมนุษย์กลายพันธุ์อย่างที่เรารู้ ผู้มีพลังพิเศษตั้งแต่เกิด รู้ดีว่าการหลบหนีไปที่อื่นก็คงไม่เห็นทางรอด เขาจึงฉุดร่างยาชิดะลงมาหลบภัยใต้บ่อ พร้อมปกป้องนายทหารผู้นั้นจากแรงระเบิดมหาศาล ร่างกายของโลแกนทนรับความร้อนจากรังสีปรมาณู ผิวหนังถูกเผาไหม้จนเกรียมครับ แต่แล้วไม่นานเขาก็ค่อยๆคืนสภาพเดิม จากพลังรักษาหรือว่า Healing Factor ที่ติดตัวมา ยาชิดะมองเชลยชาวตะวันตกตาค้าง ทั้งหวาดกลัว ทั้งทึ่งในพลังเยียวยาของตัวเองของชายปริศนาตรงหน้า ก่อนจะได้รับรู้ความจริงว่าโลแกนเนี่ยมีชีวิตเป็นอมตะ ผ่านการเผชิญสงครามอันโหดร้ายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน หลังเหตุการณ์สงบ โลแกนยังช่วยให้นายทหารหลบหนี ก่อนจะแยกย้ายกันไปคนละทาง ตัดฉากมาสู่ปัจจุบัน โลแกนเลือกใช้ชีวิตโดดเดี่ยวในป่าลึก และยังคงฝันร้ายซ้ำๆถึงจีนเกรย์คนรักเก่า หนึ่งในมนุษย์กลายพันธุ์ของทีม X-Men ที่เสียชีวิตด้วยน้ำมือของเขาเอง โลแกนสัญญากับตัวเองว่าจะไม่เข่นฆ่าอีก และจะไม่ใช้พลังปกป้องผู้ใด แต่เมื่อพบหมีกริซลี่ถูกวางยาพิษจนคลุ้มคลั่ง ออกอาละวาดไล่ฆ่าผู้คน เขาจำต้องใช้กรงเล็บเพชฌฆาตปลดปล่อยเจ้าสัตว์ร้ายให้พ้นความทรมาน โลแกนเดินทางเข้าเมือง เพื่อชำระแค้นให้หมียักษ์ เขาตามไปที่บาร์พบนายพรานหนุ่มที่กำลังโม้ถึงชัยชนะของตัวเองครับ ที่ล้มหมีป่าได้ด้วยมือเปล่า โลแกนไม่รอช้า ปักลูกดอกอาบยาบนมือนายพรานชั่ว แต่ชายผู้นั้นยังไม่สำนึกผิด กลับคิดจะต่อกรกับโลแกน กรงเล็บโหดของเขาจึงพร้อมจะออกโรงอีกครั้ง ทว่าก็มีสาวสวยญี่ปุ่นคนหนึ่งได้รีบมาขวางไว้ เธอกล่าวว่าพรานกลุ่มนั้นจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในอีกไม่ช้า สาวญี่ปุ่นลึกลับผู้นี้มีนามว่ายูคิโอะผู้มีความสามารถหยั่งรู้อนาคต เธอแสดงฝีมือร่ายเพลงดาบอันน่าทึ่ง พร้อมเล่าประวัติของอาวุธที่เธอพกติดตัวมา มันชื่อว่าดาบดันซัง เป็นสมบัติล้ำค่าของตระกูลซามูไรเก่าแก่ นอกจากนี้ยูคิโอะยังเผยต่อ เธอตามตัวโลแกนมาจนถึงที่นี่ เพื่อนำดาบจากนายท่านยาชิดะ ผู้เป็นนายจ้างของเธอมามอบให้แก่เขา ซึ่งยาชิดะที่ว่าเนี่ยก็คือนายทหารที่โลแกนเคยช่วยชีวิตไว้ในช่วงสงครามนั่นเองครับ ยูคิโอะยังแจ้งข่าวเศร้า นั่นคือนายท่านเนี่ยป่วยเป็นโรคร้ายแรง และต้องการพบโลแกนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นลม ทีแรกโลแกนปฏิเสธไม่ต้องการเดินทางไปญี่ปุ่น แต่ยูคิโอะผู้มีญาณพิเศษเผยว่าการเดินทางครั้งนี้จะช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ทรมาน และฝันร้ายที่หลอกหลอนเขามาตลอดชีวิต คำพูดนั้นทำให้โลแกนตัดสินใจไปกับเธอ ตั้งใจว่าจะอยู่เพียงแค่วันเดียวเพื่อกล่าวคำอำลา แล้วจะเดินทางกลับทันที เมื่อถึงโตเกียวครับประเทศญี่ปุ่นยูคิโอะเล่าประวัติอันน่าทึ่งของเจ้านายผู้มีพระคุณหลังจบสงครามโลกครั้งที่สองยาชิดะหันมาทำธุรกิจและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากปัจจุบันท่านเป็นประธานบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่และทรงอิทธิพลที่สุดในญี่ปุ่นเมื่อเดินทางมาถึงคฤหาสน์ตระกูลยาชิดะโลแกนสังเกตเห็นบอดี้การ์ดที่รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนับสิบนายยูคิโอะอธิบายว่ากลุ่มยากุซ่าหรือว่ามาเฟียญี่ปุ่นกำลังจ้องเล่นงานนายท่านและคนในครอบครัวซึ่งประกอบไปด้วยชินเงินลูกชายของท่านและมาริโกะหลานสาวคนเดียวผู้เป็นลูกสาวของชินเงินซึ่งยาชิดะมอบหมายให้ยูริโกะคอยอารักขาและเป็นเพื่อนคู่ใจของเธอมาริโกะรู้สึกไม่ถูกชะตากับโลแกนตั้งแต่แรกพบเธอสั่งให้เขาทำความสะอาดร่างกายก่อนเข้าพบคุณปู่ของเธอหลังแปลงโฉมเรียบร้อยแล้วเขาได้รับอนุญาตให้เข้าพบยาชิดะอีกฝ่ายเห็นเนี่ยก็ทักทายทันทีว่าคุณดูไม่เปลี่ยนไปเลยทั้งที่ผ่านมาหลายสิบปีแล้วซึ่งชายแก่ยังมีหมอสาวชาวตะวันตกชื่อว่าหมอกรีนคอยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยภายในห้องเต็มไปด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์สุดล้ำสมัยแต่ผนังห้องยังคงตกแต่งด้วยศิลปะแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นครับยาชิดะชี้ให้ดูรูปกลุ่มนินจาดำนักรบผู้ภักดีที่ปกป้องตระกูลของเขามาอย่างยาวนานกว่าเจ็ดร้อยปียาชิดะแสดงความขอบคุณที่โลแกนเคยช่วยชีวิตเขาไว้และต้องการตอบแทนบุญคุณด้วยการปลดปล่อยโลแกนจากความทุกข์ทรมานอันมาจากการมีชีวิตอมตะทำให้ต้องทนเผชิญกับการสูญเสียคนรักซ้ำแล้วซ้ำเล่ายาชิดะเปิดเผยว่าเทคโนโลยีของบริษัทเขาเนี่ยสามารถถ่ายโอนพลังที่ไม่มีวันตายนั้นส่งผ่านไปยังคนอื่นได้แล้วโลแกนจะได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติโดยบุคคลผู้ต้องการรับช่วงต่อก็คือตัวยาชิดะเองครับชายชรายังไม่พร้อมจากโลกนี้ไปเพราะว่าเป็นห่วงหลานสาวที่กำลังตกอยู่ในอันตรายจากการลอบสังหารเอาง่ายๆก็คือว่ายาชิดะต้องการเอาพลังอมตะจากโลแกนที่ต้องการใช้ชีวิตแบบคนปกติแม้ข้อเสนอจะน่าสนใจครับแต่โลแกนตระหนักดีว่าพลังของเขานั้นเป็นภาระอันหนักหน่วงเกินกว่าที่ใครจะแบกรับได้เขาจึงปฏิเสธและวางแผนเดินกลับในวันรุ่งขึ้นทันที คืนนั้นโลแกนสังเกตเห็นความขัดแย้งระหว่างพ่อลูกชินเงนตบหน้าลูกสาวอย่างรุนแรงต่อหน้าคนรับใช้ในบ้านเธอผิดหวังและเสียใจจนถึงขั้นจะปลิดชีพตัวเองครับทว่าโลแกนเข้ามาขวางได้ทันและปลอบประโลมให้เธออย่าคิดสั้นยูคิโอเปิดเผยความจริงให้เขาฟังว่าเธอเป็นเด็กกำพร้าที่ยาชิดะรับมาเลี้ยงเพื่อให้เป็นเพื่อนสนิทของมาริโกะเท่านั้นขณะเดียวกันในห้องส่วนตัวยาชิดะเรียกลูกชายเข้าพบเพื่อแจ้งการตัดสินใจครั้งใหญ่ท่านผิดหวังในความสามารถบริหารของชินเงินจึงอยากส่งต่อมรดกและอำนาจบริหารทั้งหมดให้กับมาริโกะดูแลแทนชินเงินไม่พอใจเป็นอย่างมากครับข่มขู่พ่อตัวเองเขาจะไม่ยอมให้แผนการของพ่อเนี่ยเป็นผลสำเร็จคืนนั้นโลแกนยังคงหลอนเพราะว่าฝันร้ายถึงคนรักเก่าแต่ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกเมื่อรู้สึกถึงความผิดปกติภายในร่างกายเมื่อมองออกไปด้านนอกห้องพักพบว่ามีการเคลื่อนย้ายร่างของยาชิดะออกจากห้องนอนยูคิโอแจ้งข่าวร้ายว่านายท่านสิ้นใจแล้วโดยที่พลังพิเศษในการหยั่งรู้ล่วงหน้าของเธอไม่สามารถคาดเดาเหตุการณ์นี้ได้ก็คือปกติถ้าจะมีใครตายเนี่ยยูคิโอจะรู้แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ พิธีศพถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ สมฐานะมหาเศรษฐี ผู้ทรงอำนาจระดับประเทศ โลแกนเนี่ยก็ได้รับเชิญให้มาร่วมงานนี้ด้วยครับ ที่นี่เขาได้พบโนบุโระรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ผู้เป็นคู่หมั้นของมาริโกะ ซึ่งพ่อของเธอนี่บังคับให้หมั้นหมายกับนักการเมือง เพื่อยกระดับสถานะสังคมของตระกูล โลแกนยังสังเกตเห็นชายชุดดำคอยเฝ้าระวังความปลอดภัยรอบงาน ซึ่งก็คือนินจาฮาราดะ เพื่อนสนิทของมาริโกะ และเป็นหนึ่งในกลุ่มนักรบนินจา ที่จงรักภักดีต่อตระกูลยาชิดะ ระหว่างประกอบพิธีนั้น กลุ่มยากุซ่าแฝงตัวเข้างานในฐานะนักบวชเพื่อลักพาตัวมาริโกะ โลแกนจับพิรุธได้ก่อนจะรีบเตือนเธอทำให้แก๊งยากุซ่าเนี่ยรีบลงมือโจมตีทันที พวกมันเล็งปืน ยิงเข้ากลางลำตัวของโลแกน หนุ่มกลายพันธุ์ประหลาดใจที่เขารู้สึกเจ็บปวดผิดปกติ ทั้งที่โดนยิงเพียงแค่นัดเดียว แต่ด้วยพลังเหนือมนุษย์ที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิด เขายังคงกางกรงเล็บวูล์ฟเวอรีน ไล่กำจัดศัตรูได้อย่างคล่องแคล่วเช่นเดิม ขณะเดียวกันหมอกรีน หมอประจำตัวของยาชิดะได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงครับ เธอคือไวเปอร์ เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเอง และยังสามารถปล่อยพิษร้ายแรงได้ไม่ต่างจากงูพิษอีกด้วย ท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายนั้น ยากุซ่ารีบพาตัวมาริโกะออกจากงาน และด้วยความช่วยเหลือจากฮาราดะที่คอยยิงธนูขัดขวางคนร้าย ผสานกับยูคิโอะหรือแม้แต่มาริโกะเองเนี่ยก็มีฝีมือด้านการต่อสู้อยู่บ้าง ทำให้โลแกนสามารถช่วยมาริโกะหลบหนีจากเงื้อมมือยากุซ่าได้สำเร็จ ทั้งคู่นี้เข้าสู่ย่านชุมชนใจกลางโตเกียว แต่ยากุซ่าเนี่ยยังคงตามไล่ล่าอย่างไม่ลดละ มาริโกะสังเกตเห็นบาดแผลของโลแกน จึงแนะให้เขาหยุดพักรักษาตัวก่อน เธอดูแลตัวเองได้ หญิงสาวเลือกขึ้นรถไฟความเร็วสูง แต่กลับพบว่าโลแกนยังตามเธอมา ภาพตัดกลับมาที่พิธีศพ ชินเงินได้รับรายงานว่าลูกสาวของเขาเนี่ยหลบหนีไปได้แล้ว โดยมีชายตะวันตกให้ความช่วยเหลือ ขณะเดียวกันโลแกนรู้สึกถึงความผิดปกติที่เกิดกับร่างกายของตัวเอง เมื่อลองเข้าห้องน้ำสำรวจบาดแผล เขาพบว่าความสามารถในการสมานแผล และฟื้นฟูร่างกายของตัวเองนั้นหายไปแล้ว บาดแผลยังคงมีเหมือนเดิม ยากุซ่าตามมาพบทั้งคู่บนขบวนรถไฟ เขาจำต้องกางกรงเล็บ ใช้พลังซูเปอร์ฮีโร่เข้าบวกกับกลุ่มคนร้ายอีกรอบ การต่อสู้ดุเดือดทำให้โลแกนเสียการควบคุมครับ หลุดออกจากตัวรถ การปะทะจึงดำเนินต่อบนหลังคารถไฟความเร็วสูง ที่ทั้งเสี่ยงและอันตราย และแม้จะสูญเสียพลังลึกลับไปบางส่วน แต่ด้วยความชำนาญในการต่อสู้ เขายังคงเอาชนะศัตรูได้และรีบพามาริโกะไปยังที่ปลอดภัย พวกเขาเข้าไปซ่อนตัวที่โรงแรมในย่านกลางเมือง โลแกนพบว่าบาดแผลของตัวเองเนี่ยยังมีเลือดไหลซึมครับ ร่างกายที่เริ่มอ่อนแรงลงทำให้เขานึกถึงจีนเกรย์คนรักเก่า ชายหนุ่มตระหนักว่าตัวเองเนี่ยอาจกลับไปเป็นมนุษย์ธรรมดาที่เจ็บปวดและเสียชีวิตได้เช่นคนทั่วไป ไม่นานหลังจากนั้นพวกยากุซ่าก็ตามมาพบและร่วมกันรุมจัดการโลแกน เขาเกือบพลาดท่าให้กับคนร้าย แต่โชคดีที่มาริโกะช่วยกำจัดศัตรูได้ทันเวลา โลแกนหมดสติไปพักใหญ่ครับก่อนจะฟื้นขึ้น หลังได้รับการผ่าตัดเอากระสุนออกจากร่าง โดยหลานชายเจ้าของโรงแรม ซึ่งเป็นนักเรียนสัตวแพทย์ช่วยรักษาให้ โลแกนสังหรณ์ใจบางอย่าง จึงได้ถามถึงหมอประจำตัวของปู่มาริโกะ เพราะว่ายาชิดะเคยบอกไว้ว่า หมอคนนั้นสามารถถ่ายโอนพลังพิเศษของโลแกนได้ และเป็นครั้งแรกที่แผลเขาไม่สมานตัว เขาสงสัย นี่อาจจะเป็นฝีมือของหมอคนนั้นที่ทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยผิดปกติมาริโกะจึงเล่าว่าปู่พบหมอกรีนตอนไปรักษาตัวที่อเมริกาเมื่อปีที่แล้วแต่เธอไม่ทราบรายละเอียดไปมากกว่านั้นในช่วงเวลาเดียวกันครับหมอกรีนได้นัดพบกับนินจาฮาราดะและมอบภารกิจให้เขาติดตามหาตัวโลแกนฮาราดะแสดงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดพร้อมประกาศว่าเขาทำงานรับใช้คนของตระกูลยาชิดะเท่านั้นหมอสาวลึกลับจึงใช้พลังของการเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีอำนาจควบคุมศัตรูได้เธอพ่นพิษใส่หน้าฮาราดะย้ำว่าตอนนี้เธอยับยั้งพลังพิเศษของโลแกนได้แล้วโลแกนเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งและเป็นอมตะเหมือนแต่ก่อนฮาราดะหรือแม้แต่นินจาระดับปลายแถวก็สามารถปราบโลแกนได้สบายๆหมอกรีนย้ำให้เขาหาตัวมาริโกะให้ได้ก่อนที่กลุ่มยากุซ่าจะจับตัวเธอไป โลแกนกับมาริโกะเดินทางมาที่บ้านพักริมทะเลของตระกูลยาชิดะณเมืองนางาซากิขณะสำรวจบ้านโลแกนพบภาพถ่ายของมาริโกะกับนินจาฮาราดะจำได้ว่าชายผู้นี้เคยปกป้องหญิงสาวระหว่างพิธีศพมาริโกะเปิดเผยความสัมพันธ์ว่าเธอกับเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กเคยมีแผนจะแต่งงานกันด้วยแต่ยังไม่ได้เข้าพิธีเนื่องจากคุณปู่ของเธอไม่อนุญาตเย็นวันนั้นเธอทำอาหารให้เขาทานและแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นให้เขาเข้าใจมากขึ้นโลแกนถามถึงสาเหตุที่เธอขัดแย้งกับพ่อมาริโกะจึงเล่าเรื่องที่ปู่ตัดสินใจยกมรดกทุกอย่างให้เธอแทนพ่อทั้งที่ตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เป็นเช่นนั้นพอรู้ดีว่าพ่อคาดหวังไว้มากโลแกนยังถามถึงเรื่องคู่หมั้นมาริโกะอธิบายว่าพ่อเธอเนี่ยจัดการทุกอย่างเพราะว่าท่านอยากลงเล่นการเมืองเธอยอมรับว่าการเคารพเชื่อฟังพ่อแม่ถือเป็นการให้เกียรติพวกท่านและเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นที่มีมาอย่างยาวนาน ภาพตัดมาที่คฤหาสน์ตระกูลยาชิดะชินเงินหัวเสียอย่างแรงเมื่อทราบว่ากลุ่มยากุซ่าที่ส่งไปไม่สามารถสังหารโลแกนได้แถมยังถูกเล่นงานจนบาดเจ็บสาหัสอีกทั้งยังตามหาตัวลูกสาวเขาไม่เจอเขาร้อนใจกลัวจะมีปัญหาใหญ่เพราะว่าอีกสามวันเนี่ยจะถึงกำหนดเปิดพินัยกรรมของยาชิดะแล้วชินเงินจึงฝากให้รัฐมนตรีหนุ่มว่าที่ลูกเขยช่วยจัดการแก้ไขเรื่องนี้ให้ด้วยเช้าวันรุ่งขึ้นมาริโกะติดต่อหายูคิโกะแจ้งว่าเธอได้หลบซ่อนตัวอยู่ที่นางาซากิยูคิโกะอยากจะรีบตามไปแต่มาริโกะขอให้รออีกสัก สองสาม วันเพราะกลัวว่ายากุซ่าเนี่ยจะแอบตามมาด้วยในเวลาต่อมาครับโลแกนกับมาริโกะออกมาเดินเล่นริมน้ำพระเอกพบบ่อน้ำที่เคยหลบภัยอยู่ร่วมกับยาชิดะทำให้นึกย้อนไปถึงอดีตตอนที่ยาชิดะมอบดาบประจำตระกูลให้เป็นการตอบแทนที่ช่วยชีวิตจากเหตุระเบิดพร้อมสอนวิธีถือดาบซามูไรที่ถูกต้องด้วยการถือสองมือโลแกนกล่าวชื่นชมความงดงามของดาบแต่ฝากให้ยาชิดะรักษามันไว้ก่อนสัญญาว่าสักวันเขาจะกลับไปรับมันด้วยตัวเอง ภาพตัดกลับมาเป็นตอนที่โลแกนอยู่กับมาริโกะเธอถามถึงจีนเกรย์เพราะได้ยินพระเอกละเมอพูดชื่อผู้หญิงคนนี้ระหว่างที่เขาหลับเมื่อคืนโลแกนเลือกที่จะนิ่งเงียบไม่ยอมตอบคำถามมาริโกะก็ไม่คาดคั้นคืนนั้นท่ามกลางสายฝนโปรยปลายบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติกด้วยความใกล้ชิดและความรู้สึกที่พัฒนาขึ้นทั้งสองจูบกัน และก้าวสู่ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งแต่ในห้วงความรู้สึกของโลแกนเขากลับเห็นมาริโกะเป็นจีนเกรย์ภาพหลอนของคนรักเก่าเอ่ยเตือนว่าเรื่องราวจะลงเอยด้วยความเศร้าทุกคนที่เขารักเนี่ยจะต้องพบจุดจบทันใดนั้นโลแกนรู้สึกถึงความผิดปกติอาจมีอันตรายเกิดขึ้นเขาพร้อมสู้ด้วยกรงเล็บอันแหลมคมแต่แล้วก็พบว่าไม่มีผู้บุกรุกเขาแค่หลอนไปเองเท่านั้นมีแค่มาริโกะกับเขาสองคนในห้องหญิงสาวพูดขึ้นปู่ของเธอเคยเล่าเรื่องที่โลแกนเคยช่วยชีวิตท่านในบ่อน้ำนั่นคือเหตุผลที่เธอไม่กลัวเขาเชื่อมั่นว่าเขาจะปกป้องเธอเหมือนที่เคยปกป้องปู่ในที่สุดโลแกนตัดสินใจเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับจีนเกรย์ยอมรับว่าผู้หญิงคนนั้นเคยเป็นคนรักและเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เช่นเดียวกับเขาและพระเอกได้ลงมือสังหารเธอไปแล้ว เช้าวันใหม่โลแกนพบว่ามาริโกะถูกคนร้ายจับตัวไปแล้วชายหนุ่มรีบตามไปช่วยแต่ถูกกลุ่มยากุซ่าดักซุ่มยิงทำให้พลาดโอกาสติดตามรถที่พาตัวเธอไปเขาได้เค้นถามจากนักเลงคนหนึ่งในแก๊งจึงได้ทราบผู้อยู่เบื้องหลังการจ้างวานยูคิโอตามมาพบโลแกนที่อยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเนื่องจากร่างกายเขาถูกหมอกรีนสะกดพลังไว้สาวผมม้าผู้สามารถหยั่งรู้อนาคตเพิ่งฝันเห็นภาพโลแกนนอนจมกองเลือดกุมหัวใจตัวเองที่หยุดเต้นแล้วเธอไม่สบายใจจึงรีบเดินทางมาเตือนเขาแต่โลแกนไม่ใส่ใจคำทำนายกลับบังคับให้เธอเนี่ยพาเขาไปหาโนบุโระคู่มั่นของมาริโกะยูคิโอปฏิเสธเขาไม่ได้จึงเสนอตัวรับหน้าที่เป็นผู้คุ้มกันทั้งสองบุกเข้าห้องพักส่วนตัวของโนบุโระและพบชายหนุ่มกำลังลันลาอยู่กับสาวสวยโลแกนตรงเข้าซัดหน้าพี่หนวดใส่ไม่ยั้งจนอีกฝ่ายตกใจกลัวรีบเปิดเผยความลับที่ใครๆเนี่ยก็คาดไม่ถึงครับนั่นคือยาชิดะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อยื้อชีวิตตัวเองจากโรคร้ายและมีเป้าหมายใหญ่ทำให้ตัวเองเป็นอมตะชายชราเก็บตุนอะดาเมนเทียมไว้ในห้องแลบทางตอนเหนือซึ่งอะดาเมนเทียมเนี่ยเป็นโลหะผสมที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดกรงเล็บและโครงกระดูกของโลแกนก็ทำมาจากอะดาเมนเทียมเช่นเดียวกันครับหนุ่มคู่มั่นเสริมว่าความทุ่มเทของยาชิดะในเรื่องนี้ส่งผลให้บริษัทมีปัญหาทางการเงินจนเกือบล้มละลายชินเงินปกปิดเรื่องหนี้สินไม่ให้ผู้ถือหุ้นรู้เรื่องและรับปากจะให้เงินโนบุโระหากช่วยกำจัดมาริโกะให้พ้นทางได้โลแกนได้ฟังก็เดือดจัดคว้าตัวหนุ่มเจ้าเล่ห์และโยนร่างมันลงจากห้องเพนท์เฮาส์จนตกลงสระน้ำด้านล่างมาริโกะถูกนำตัวกลับมาที่คฤหาสน์ชินเงินแสดงความไม่พอใจที่ปู่ยกบริษัททั้งหมดให้เธอในระหว่างนั้นฮาราดะนำกองกำลังนักรบนินจาบุกมาชิงตัวเธอจากพ่อโดยเขาทำงานร่วมกับหมอกรีนมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีพลังเหมือนอสรพิษหมอกรีนจัดการชินเงินจนเขาหมดแรงสู้เมื่อโลแกนกับยูคิโอะมาถึงคฤหาสน์พวกเขาพบเพียงร่างของสมุนยากุซ่านอนบาดเจ็บเกลื่อนพื้นทั้งสองออกตามหามาริโกะทั่วบริเวณจนพบข้อความที่ทิ้งไว้พร้อมกับพิกัดสถานที่ที่คนร้ายเนี่ยพาตัวมาริโกะไปยูคิโอะจำได้ทันทีที่นั่นเป็นบ้านเกิดของยาชิดะที่บริษัทได้สร้างโรงงานไปด้วยและอยู่ห่างออกไปห้าร้อยกิโลเมตร โลแกนมุ่งมั่นจะไปช่วยเธอ แต่เขาต้องหาวิธีฟื้นฟูสภาพร่างกายของตัวเองก่อน ชายหนุ่มลองใช้เครื่องเอ็กซเรย์ตรวจสอบความผิดปกติในร่างกาย จนได้พบแมลงพิษ มันฝังเกาะอยู่ที่บริเวณหัวใจเขา โลแกนตัดสินใจผ่าเอาแมลงออกด้วยตัวเองครับทว่ายูคิโอะรีบค้าน เพราะว่าเธอเพิ่งฝันเห็นภาพเขา นอนหัวใจเต้นอยู่ที่ตรงนี้ มันเหมือนจริงมาก แต่โลแกนตระหนักว่าถ้าไม่กำจัดแมลงพิษออกจากร่าง เขาจะไม่สามารถช่วยมาริโกะได้ จึงทำการกรีดเนื้อตัวเอง แล้วพยายามล้วงเอาแมลงออกมา ขณะนั้นชินเงนที่รอดชีวิตจากการโจมตี มันก็ได้เข้ามาขัดขวางทำให้เครื่องเอ็กซเรย์เสียหายครับ และหวังจะสังหารโลแกน ยูคิโอะเข้ามาช่วยไว้ปกป้องชายหนุ่ม จนในที่สุดโลแกนก็กำจัดสิ่งแปลกปลอมออกจากร่างกายได้สำเร็จ หลังจากนั้นไม่นาน พลังของโลแกนเนี่ยก็กลับคืนมา บาดแผลเริ่มสมานตัวได้อย่างรวดเร็ว เขาลุกขึ้นมาต่อกรกับชินเงินอย่างดุเดือด ทีแรกครับโลแกนยังไว้ชีวิต ไม่เอาให้อีกฝ่ายถึงตาย แต่เมื่อชินเงินเล่นสกปรก ใช้ดาบแทงเขาจากข้างหลัง คราวนี้โลแกนจึงไม่ปราณีอีกต่อไป เขาพุ่งกรงเล็บเข้าทะลวงลำคอ สังหารคู่ต่อสู้ดับคาที่ ฮาราดะพาตัวมาริโกะมายังโรงงานลับทางตอนเหนือ พร้อมอธิบายว่าหมอกรีนก็ทำงานให้กับตระกูลยาชิดะเช่นเดียวกัน สาวสวยไม่เชื่อเพราะรู้ดีว่าหมอเจ้าเล่ห์รายนี้แอบแพร่เชื้อบางอย่างให้กับโลแกน และอาจเป็นคนลอบจัดการคุณปู่ของเธอด้วย หมอกรีนจึงรีบเผยความจริงครับ เธอแค่ทำตามคำสั่งเสียของยาชิดะ และอาศัยจังหวะที่ทุกคนเผลอทำให้มาริโกะหมดสติ นินจาหนุ่มผู้ซึ่งแอบรักมาริโกะมาอย่างยาวนาน ขอร้องหมอกรีนอย่าทำรุนแรง หมอสาวเตือนให้ทำตามคำสั่งของเธอ หากต้องการให้คนที่เขารักปลอดภัย และยังแนะนำให้รับมือโลแกนที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า แถมเธอยังมอบยาพิษสูตรพิเศษที่ลดพลังของโลแกนให้แก่ฮาราดะอีกด้วย ด้านโลแกน พี่แกก็ฉายเดี่ยว ควบมอเตอร์ไซค์โคตรเท่มาถึงก่อน และต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มนักรบนินจาที่ซุ่มรออยู่รอบพื้นที่ นักรบชุดดำเหล่านี้เตรียมรับมือมาเป็นอย่างดีครับ พวกเขารุมโจมตีโลแกนจากทุกทิศทาง ยูคิโอะเพิ่งตามมาทีหลัง เธอขับรถใหญ่ช่วยกวาดล้างศัตรูที่ขี่มอเตอร์ไซค์จนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต้องถอยร่นไปตั้งหลัก แม้ทั้งสองจะสู้อย่างเต็มที่ แต่กำลังพลของศัตรูมีมากเกินกว่าที่จะต้านทานได้ แถมฮาราดะยังใช้วิธีสกปรกนำลูกดอกแช่ยาพิษของหมอกรีน ระดมยิงใส่แผ่นหลังของโลแกน ทำให้เขาเนี่ยค่อยๆหมดแรงครับ ฟุบลงกลางกองหิมะ ร่างไร้สติของเขาถูกพามาที่โรงงาน และถูกตรึงไว้ด้วยอุปกรณ์ไฮเทค เมื่อโลแกนฟื้น หมอกลายพันธุ์ชี้ให้ดูซามูไรเงิน หรือหุ่นยนต์ในชุดเกราะแบบซามูไรที่สร้างจากอะดาเมนเทียม วัสดุชนิดเดียวกับที่อยู่ในร่างของโลแกน หมอกล่าวเยาะเย้ยความพยายามของเขาที่หวังจะช่วยมาริโกะ หมอกรีนอวดอ้างถึงความสามารถของตัวเอง ว่ามีภูมิคุ้มกันต่อพิษทุกชนิด และสามารถสร้างสารพิษอะไรก็ได้ที่เธอต้องการ โลแกนท้าทายให้หญิงสาวปล่อยตัวเขาออกจากเครื่องล็อก แล้วมาประลองกันแบบแฟร์ๆ ขณะนั้นมาริโกะคอยเฝ้าดูสถานการณ์จากอีกห้องหนึ่ง เธออยากไปช่วยโลแกน แต่ฮาราดะห้ามไว้ พร้อมเตือนสติให้เธอนึกถึงตระกูลเป็นอันดับแรก มาริโกะอาศัยความเชื่อใจที่ฮาราดะมีต่อเธอ พอเขาเผลอ เธอจึงฉวยดาบแล้วจัดการนินจาหนุ่ม ก่อนจะถือโอกาสเผ่นหนี ทันใดนั้น หุ่นซามูไรขนาดมหึมา ก็เริ่มขยับเคลื่อนไหวได้เอง และมุ่งตรงมาที่โลแกน มันชูดาบเพลิงที่สร้างจากอะดาเมนเทียมหวังจะจัดการโลแกนแต่มาริโกะตามมาช่วยไว้ได้ทันครับและสามารถปลดปล่อยโลแกนออกจากเครื่องล็อกได้สำเร็จหุ่นซามูไรเงินและหมอกรีนพุ่งตัวตามไปไล่ล่าคนทั้งสองแต่ฮาราดะผู้ซื่อสัตย์ช่วยยิงธนูสกัดหมอไว้ทำให้ร่างของเธอเนี่ยปลิวตกลงชั้นล่างแต่ด้วยความที่เป็นมนุษย์กลายพันธุ์หมอกรีนกลับไม่เป็นอะไรสักนิดนางอสรพิษลอกคราบร่างเก่าทิ้งและสร้างร่างใหม่ได้ทันทีทางฝั่งโลแกนต้องเข้าบวกกับหุ่นยนต์ยักษ์ที่มีดาบขนาดใหญ่เป็นอาวุธส่วนตัวเขาเนี่ยมีเพียงกรงเล็บพิฆาตชายหนุ่มพยายามเข้าโซ่แต่ถูกศัตรูใช้ดาบฟันกรงเล็บเขาขาดไปซ้ำร้ายยังโดนหมอกรีนพ่นพิษใส่ยูคิโอะตามมาช่วยโจมตีนางหมออสรพิษและสุดท้ายก็ปลิดชีพมันได้สำเร็จนักรบนินจาหันมาช่วยโลแกนยับยั้งความบ้าคลั่งของหุ่นซามูไรพร้อมกล่าวเตือนสติหุ่นยนต์ราวกับว่าเขาคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีแต่มันไม่ใส่ใจคำพูดนั้นซ้ำยังเล่นงานฮาราดะจนถึงแก่ชีวิตโลแกนฉวยโอกาสที่หุ่นยนต์ทำดาบหล่นเขาคว้าอาวุธคู่กายของมันแล้วจับด้วยสองมือเหมือนที่เคยได้รับการสอนทำให้เกิดพลังไฟขึ้นที่ดาบได้เช่นกันครับโลแกนฟันหัวหุ่นยนต์และส่งร่างมันร่วงหล่นสู่ชั้นล่างแต่มันยังมีพละกำลังมหาศาลพยายามโจมตีเขากลับด้วยการทำลายกรงเล็บพิฆาตออกทั้งหมดโลแกนตกใจเมื่อได้พบว่าภายในหุ่นยนต์เนี่ยมีร่างมนุษย์อยู่ซึ่งก็คือยาชิดะนั่นเองครับชายชรายังไม่เสียชีวิตทุกอย่างเป็นแผนที่เขาร่วมมือกับหมอกรีนสร้างชุดเกราะล้ำสมัยเพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากโรคร้ายและยังพัฒนาเทคโนโลยีโอนถ่ายพลังรักษาฟื้นฟูร่างกายของโลแกนมาสู่ตัวเองได้ยาชิดะอยากมีชีวิตเป็นอมตะเพื่อรักษาอาณาจักรที่แสนยิ่งใหญ่ของเขามันสู่พลังของโลแกนขณะที่ร่างของพระเอกดูทรุดโทรมร่างของยาชิดะกลับแข็งแรงและเป็นหนุ่มขึ้นแต่แล้วมาริโกะที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็เข้ามาขัดขวางกระบวนการนั้นเธอใช้เศษกรงเล็บวูล์ฟเวอรีนจัดการยาชิดะด้วยมือของเธอเองเธอเอ่ยว่าปู่ตัวจริงของฉันตายไปแล้วมาริโกะปักกรงเล็บซ้ำเข้าที่คอปล่อยให้ร่างของยาชิดะเริ่มทุรนทุรายอ่อนแรงส่วนร่างของโลแกนเนี่ยกลับมาเป็นปกติและมีกำลังพอที่จะพังและโยนหุ่นยนต์ปีศาจลงไปข้างล่าง หลังจากสถานการณ์คลี่คลายโลแกนหมดแรงและสลบไปครับเขาเห็นภาพจีนเกรย์คนรักเก่าอีกครั้งซึ่งเธอขอให้ชายหนุ่มอยู่กับเธอแต่เขาปฏิเสธและเอ่ยถึงสิ่งที่ติดค้างในใจว่าจำเป็นต้องสังหารเธอเพราะเธอจัดการผู้คนก่อนแต่ถึงอย่างไรเขาก็รักเธอเสมอและตัดสินใจปล่อยเธอจากไปในที่สุดภาพตัดมาที่หน้าโรงงานยาชิดะมาริโกะได้รับตำแหน่งใหม่เป็นประธานของกลุ่มธุรกิจตระกูลยาชิดะเธอบอกลายูคิโอะกับโลแกนที่เตรียมตัวเดินทางออกจากญี่ปุ่นโลแกนปฏิเสธที่จะอยู่เคียงข้างเธอเพราะยังฝังใจกับคำพูดของคนรักเก่าที่ว่าตัวเขาจะทำให้คนรักต้องเป็นอันตรายส่วนยูคิโอะยืนกรานจะทำงานให้กับโลแกนในฐานะบอดี้การ์ดของเขาพระเอกตัดสินใจออกเดินทางผจญภัยไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จักและตัวหนังก็จบลงตรงนี้ครับ นี่คือ The Wolverine สองพันสิบสาม ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ หกจุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนน ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ครับ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Disney Plus มีภาคไทย และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ